สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธดาพันคำนะคะ ดิฉันเป็นตัวแทนจากกลุ่มจิตอาสาพัฒนาวัดท่ากกแห่ค่ะ โดยวันนี้นะคะเรามาทำกิจกรรมกันที่วัดท่ากกแห่นะคะตำบลจระแมอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปรับชมกันได้เลยค่ะ ค่ะ เรามาสัมภาษณ์เพื่อนๆกันดีกว่านะคะ ว่าเพื่อนๆมีความรู้สึกอย่างไรนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ร่วมกับเพื่อนๆค่ะ
วันนี้ปอยรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาทำกิจกรรมจิตอาสาร่วมกับเพื่อนๆค่ะ
ครับ รู้สึกดีครับ แล้วก็ได้บุญด้วยครับ ได้
ค่ะ
รู้จักการทำงานเป็นทีมครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ วันนี้ออมรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาทำกิจกรรมจิตอาสากับร่วมกับเพื่อนๆค่ะ
ก็รู้สึกได้บุญครับ แล้วก็รู้สึกว่าได้ทำงานกันเป็นทีมรู้จักความสามัคคีมากขึ้นครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อาสาเป็นการแสดงออกซึ่งความมีน้ำอกน้ำใจต่อพระพุทธศาสนา นะแล้วก็พวกเราได้ทำความสะอาดบริเวณวัด จัด วางขยะ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยจัดระบบระเบียบของวัดรู้สึกจะดีขึ้น นะในกิจกรรมในครั้งนี้ได้มองเห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนาระหว่างวัดกับโรงเรียนหรือนักของนักศึกษาเนี่ย ได้มาดูแลได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน หลวงพ่อในยินดีต้อนรับเสมอในกิจกรรมอันดีแบบนี้ ก็อยากฝากทางมหาวิทยาลัย ถ้ามีกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็เข้าร่วมกิจกรรมที่วัดท่ากกแห่ได้ตลอดเวลาก็ขออนุโมทนาขอบคุณอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏ และคณะบดีทุกคณะ คณะอาจารย์นักศึกษาที่ได้ร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ เป็นกิจกรรมที่ดีต่อสังคมก็ขอให้ท่าน จงประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการศึกษา ประสบในสิ่งที่เป็นมงคลกับชีวิต ทำกิจกรรมอะไรก็ขอให้ประสบลุล่วงไปด้วยดี ให้มีชีวิตที่ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
สำหรับกิจกรรมที่พวกเราได้มาทำในวันนี้นะคะ ก็จะมีกวาดลานวัดล้างห้องน้ำบริจาคถังขยะและก็ติดป้ายต่างๆ บริเวณวัดนะคะสำหรับกิจกรรมของพวกเราในวันนี้นะคะ ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ขอฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
Tears falling down at the party. Saddest little baby in the room. Fears, tell me fears, don't get me started.